สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ไปชมการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับที่ป่าโคกโปร่งตำบลโคกกลางครับ งานนี้ท่านนายอำเภอครับคุณสุรพล ลีลาเลิศแล้วพร้อมด้วยพันเอกธนเศรษฐ์ว่องโชติกุลครับรองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ร่วมกันเป็นประธานและร่วมกันปลูกต้นกล้าพยูงครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต้น เมื่อถึงเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วแต่นายอำเภอนั้นยังไม่สามารถปลูกต้นพยูงต้นแรกได้เนื่องจากว่า พารามอเตอร์ที่นำต้นพยูงมาให้ท่านนายอำเภอยังมาไม่ถึงครับ เนี่ยครับบินมาแล้วถึงแล้วแต่ลงไม่ได้เนื่องจากลมเปลี่ยนทิศและลมแรงมากตามกำหนดการต้องลงหน้าประลัมพิธีครับ นายอำเภอบอกว่างานผมเยอะยังไงก็ต้องรีบลงแล้วต้องรีบไป นักบินพารามอเตอร์ตัดสินใจลงกลางท้องนาครับ ไม่มีทางเลือกแล้วครับ แล้วก็นำต้นกล้าพยูงมาให้ท่านนายอำเภอปลูกเป็นคนแรก หลังจากนั้นชาวบ้านก็ร่วมกันปลูก
เอาขอเสียงให้ท่านนายอำเภอหน่อยครับ
พิธีเปิดงานใหญ่ๆที่มีลมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมักจะเป็นอย่างนี้ครับ นอกลู่ต่อมาเดินทางไปที่จังหวัดยโสธรครับ ตำรวจโรงพักไทยเจริญที่จังหวัดยโสธรครับ ยึดถือปฏิบัติกันมานะครับว่าหน้านานั้นจะตระเวนตรวจท้องที่ อย่างคราวนี้ครับท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกพินโยสุทธิสารครับนำกำลังตำรวจที่ไม่ได้เข้าเวรนะครับ ออกมาตระเวนอย่างที่เห็นเนี่ยครับแล้วก็จอดข้างทางถอดเสื้อผ้าจากชุดตำรวจครับ มาเป็นชุดชาวนา ลงไปช่วยชาวนาครับ ถอนต้นกล้าครับ เสร็จแล้วครับไถนา หลังจากนั้นก็ช่วยดำนาครับ ถามว่าเลือกช่วยยังไงครับ คำตอบก็คือมีทั้งขับรถไปเจอแล้วก็สืบครับ สืบว่าใครที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับไม่มีลูกหลานคอยช่วยเหลือทำนาก็จะเดินทางไปช่วยและทำแบบนี้มาสามปีติดต่อกันแล้วครับ ผู้กำกับบอกว่าทุกปีที่มาช่วยดำนาเนี่ยครับ
การดำนาร้อน มาโดยตลอดและต่อเนื่องของไทยเจริญ
ไม่รู้แม้กระทั่งชื่อนะครับว่าเจ้าของนาตายายนั้นชื่ออะไร
ณขณะนี้จนเดี๋ยวนี้ยังไม่ทราบเลยครับว่าสองตายายนี่ชื่ออะไรครับ
และชาวบ้านครับ
สามแยกผู้กอย
หลังจากได้รับการช่วยเหลือแล้วก็บอกว่าดีใจจริงๆเพราะว่าตัวเองก็ไม่มีลูกหลาน
ตานายนิพนธ์มีแสง ดีใจปลื้มใจเพิ่นมาซอยก็ได้หัวหน้าเพิ่นมาซอยเพิ่นสงสารตากับยาย <laughs> ทำนาสองคน
ส่งท้ายล่องใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับไปที่อำเภอพรหมคีรีครับไปดูงานวันชาวสวนงานใหญ่ของอำเภอครับ ตอนกลางคืนครับมีการประกวดธิดาชาวสวนด้วย ปีนี้มีสิบเอ็ดสาวงามเข้าประกวดภายใต้เงื่อนไขว่าทุกคนจะต้องเกิดที่พรหมคีรีดูนะครับทุกคนต้องแสดงความสามารถมีทั้งร่ายรำมวยไทยครับ ไหว้ครู ทะมัดทะแมงมาก ออกอาวุธครับหมัดเท้าเข่าศอกต้องได้ นี่ครับศิลปะพื้นบ้านเชิดหนังตะลุง สวยอีกเหมือนกันครับ โอ้โหเห็นลีลาของเธอแล้วหนุ่มๆนั้นมองแต่คนเชิดครับไม่ได้มองตัวหนังตะลุงเลย และสาวคนนี้ครับศิลปะการแสดงของชาวใต้ครับอยู่ทางใต้ได้รับอิทธิพลของอินโดนีเซียมาพอสมควรเธอรำอินโดนีเซียได้แม่ดูครับ ไม่ว่าจะเป็นการยักคอเล่นสีหน้าสีตานะครับแล้วก็ดวงตาของเธอครับ เหมือนระบำอินโดนีเซียจริงๆ และตอนท้ายครับสาวงามทุกคนปรากฏตัวพร้อมกันนุ่งซิ่นสวยงามมากครับ ผ้าไทยซิ่นไทยนะครับ แต่ว่ารองเท้าที่สวมนั้นเป็นฝรั่งหน่อยนะครับสูงหกนิ้วเจ็ดนิ้ว สาวพรหมคีรีก็เดินลำบาก ดูนะครับเดินช้ากันทุกคน
อาจารย์เหมือนจะแกล้งน้องยังไงพี่กลนะคะ
และคนนี้ครับนอกจากช้าแล้วจะล้มครับ
อาจารย์ได้ทำงานแล้วนะคะ
แม่พิธีกรต้องช่วยประคอง มีเสียงแซวจากพิธีกรหญิงครับบอกว่าแม่เลิกทำหน้าที่พิธีกรไปเลย
อาจารย์คะเดี๋ยวน้องคนอื่นจะน้อย
พอจะถึงหลังเวทีครับ พิธีกรต้องส่งต่อให้เพื่อนนางงามครับเพราะว่าตัวเองนั้นต้องทำหน้าที่ต่อ
หน้าสวยๆคนสวยๆของเธอในวันนี้นะคะแต่งหน้าทำ
ประกวดปีหน้าครับกรรมการลดความสูงของรองเท้าสักหน่อยก็ได้นะครับ สามสี่ นิ้วก็สวยพอแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับข่าวนอกลู่